มาเก็บสะตอกันค่ะ <laughs> เช้ามาก็หาของกินเลยนะคะ ที่สำคัญอยู่หน้าบ้านเลยค่ะ <laughs> ไม่ต้องไปไหนเลย อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน <laughs> ขอให้สดชื่นแจ่มใสกันตลอดทั้งวันนะคะ ป้ากำไลตื่นมาก็เนี่ยแหละค่ะ เป้าหมายก็คือต้นไม้ หน้าบ้านข้างบ้าน หาทำอะไรไปก๊อกๆแก๊กๆนะคะ จริงๆแล้วการอยู่บ้านเนี่ย มันเป็นอะไรที่ มีอะไรให้ทำในวุ่นวายตลอดทั้งวันเลยนะคะ ไม่เคยว่างค่ะ วันๆหมดไปเร็วด้วยซ้ำไป เมื่อก่อนไม่ค่อยได้อยู่นะคะ เดี๋ยวนี้พอได้อยู่แล้ว โอ้ งานเยอะแยะมากมายค่ะ อยู่ที่ว่าจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเอง ลุงบ๊อบแกว่านะคะว่าป้ากำไลอยู่บ้านน่ะไม่น่าเบื่อหรอก เพราะมีอะไรให้ทำตลอดเวลา ไม่เหมือนกับที่บ้านลุง ลุงอยู่บ้าน ล้มลุกล้มลุกดูทีวีทั้งวันค่ะ ถึงตอนที่ลุงยังไม่ป่วย ลุงก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นนะคะ ลุงถึงบอกว่าบ้านเราดีจังเลยค่ะ มีอะไรให้ทำตลอดทั้งวัน <laughs> วันนี้ลุงแกจะปีนสะตอค่ะ แกจะเก็บสะตอไปให้เจ้าของขาย เลยอาสามาช่วยแกเก็บค่ะ เดี๋ยวจะขอเขาเอาไปเผากินสัก 2-3 ฝักหนึ่งนะคะ สะตอต้นนี้แปลกดีนะคะ มีฝักตลอดทั้งปีค่ะ เนี่ยมีรุ่นที่แก่ แล้วก็มีรุ่นที่มันออกดอกตุ้มๆอยู่ด้วยค่ะ อยู่ในต้นเดียวกัน แล้วมันก็จะสลับกันหมุนเวียนกันออกอย่างนี้ทั้งปีเลยค่ะ น่าจะต้นพันธุ์เขาพันธุ์ดีนะคะ เห็นคุณครูบอกว่าเพื่อนครูเอามาให้จากภาคใต้อะค่ะ นี่ค่ะ ได้เยอะเลยค่ะ น่ากินไหมคะ โอ้ เม็ดเบอเริ่มเบอเริ่มเลยค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวจะขอสัก 2-3 ฝัก เอาไปย่างกินค่ะ <laughs> ตำน้ำพริกกะปิ กะปิไหม้ด้วยนะคะ ต้องอร่อยแน่ๆเลยค่ะ ก่อไฟย่างสะตอกันค่ะ ตอนที่ลุงบ๊อบมาอยู่ที่เนี่ย ป้ากำไลก็จะก่อไฟแบบเนี้ย แกจะตื่นเต้นมากเลยค่ะ ป้ากำไลจะย่างหมูย่างไก่ให้แกกินทุกวันเลยตอนเย็นๆเนี่ย แกยิ้ม แกบอกว่ามันดีมากเลยอ่ะ แกกลับไปแกคงคิดถึงที่นี่ แกก็ว่าเนาะ น่าสงสารแกนะคะ น่าสงสารมากๆ มาค่ะ ระหว่างรอไฟติดมาตำน้ำพริกกะปิกันเถอะค่ะ นี่เดี๋ยววันนี้ใช่กะปิใหม่เลยนะคะ <laughs> หิ้วมาจากบ้านพี่สาววันนั้น มาค่ะ ปรุงรสตามใจชอบเลยค่ะ ป้ากำไลชอบเผ็ดนิดนึง <laughs> โอเคค่ะ เตรียมแซ่บได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปย่างสะตอก่อนนะคะ น้ำมันร้อนแล้วมาทอดปลาทูกันก่อนนะคะ กินผักน้ำพริกต้องมีปลาค่ะ มันถึงจะเข้ากันนะคะ <laughs> นะคะ เดี๋ยวปลาเสร็จแล้ว เราเผาสะตอกันต่อเลยนะคะ กินกันร้อนๆเลยค่ะ กำลังหิวเลยค่ะ <laughs> วันนี้ หิวมากด้วย นี่ค่ะ เดี๋ยวเผามันไปทางอย่างนี้เลยนะคะ หอมดี <laughs> ย่างไปก็พลิกไปด้วยนะคะ นึกถึงไอ้นั่นอีกอย่างนะคะ มะเขือยาวค่ะ เอามาเผา โอ้โห หอมอย่าบอกใครเชียวค่ะ อ่ะ เสร็จละ มากินข้าวกับสะตอกันค่ะพี่ๆ ปลาทูน้ำพริกกะปิ กะปิไหม้นะคะ นะคะ ร้อน ร้อนเลยนะคะ มัน ร้อน เอาขาวหน่อยๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวลุงบ๊อบบนอีก โอ้ยร้อน อร่อยมาก